ทางพี่น้องประชาชนที่มีหนังสือจากกรมบังคับคดีเนาะ
ค่ะ
ที่ จะยึดประกาศยึดทรัพย์ถ้าไม่เคลียร์นะ ไอเนี้ยเราก็ก็รู้อยู่แล้วรู้เหตุผลอยู่แล้วเพราะมันแพ้คดีมามาแล้วเราก็ไม่ได้ไปอุทธรณ์
อ่า
อ่าฮะ ยังไม่อยากให้พอชเนี่ย บังคับคดีเพราะว่าอย่างเหตุเหตุตอนเนี้ยเรา เราเจอตัว และเรากำลังจะดำเนินคดี
อือฮึ
เรื่องเรื่องเรื่องกำลังจะดำเนินคดี
อือฮึ
เมื่อดำเนินคดีแล้วพอชก็ทำตามหน้าที่ไปแต่ยังไม่อยากให้บังคับคดีซึ่งทำพอบังคับคดีเนี่ยเหมือนพี่น้องประชาชนเนี่ย ทั้งชุมชนเนี่ยเขาก็เฮ้ยเขาจะถูกยึดบ้านก็ไอ้ผมรู้อยู่แล้วว่าศาลบอกว่าว่าอะไรเป็นอะไรนะผมเข้าใจทางนี้ก็ทำตามหน้าที่ไม่ทำก็ไม่ได้ถ้าไม่ทำก็ถูก
เดี๋ยวค่อยมอบตอน
หนึ่งที่สุดจริงๆที่เขาได้ส่งเงินไปจริงแต่ส่วนระดับสูงเนี่ยเดี๋ยวผมคุยเองท่านก็ทำตามหน้าที่นะชะลอไว้ให้เรา
จะใช้เวลากี่เดือนคะ
ไม่นานฮะว่าผมน่าจะสรุปเขาจะได้ไม่ไม่เดือดร้อนสมมติว่ามามาเพราะมันสามคดีเนาะ
ใช่ค่ะ
สามคดีถ้ามันเกิดคดีบังคับที่สองมาก็ต้องก็ต้องทำให้
ถ้าจำไม่ผิดคดีนี้เราเพิ่งหมายเป็นหนึ่งคดีเนาะ
ถูก
ได้นำหนังสือมายื่นให้ ให้กับ ทางที่พอชเนี่ย
ครับ
เพื่อเพื่ออะไรครับ
คือวันนี้เราเราต้องยอมรับว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยนะมีความ ตระหนกในความรู้สึกที่ ตลอดมาเนี่ยเรื่องชุมชนหมู่บ้านสินสมุทรเนี่ยนะ ถูกฟ้องร้องทางพชก็เข้าใจทางพชเนี่ยก็ทำตามหน้าที่แต่สิ่งที่มันผิดพลาดคือคณะกรรมการและประธานเนี่ยได้เก็บเงินแล้วไม่ยอมเอามาส่งพปชพอช ทีนี้พอเงินไม่เข้าทางพอชเนี่ยมันเนิ่นนานนะครับพอชก็ฟ้องจริงๆแล้วพี่น้องประชาชนเนี่ยในจำนวนทั้งชุมชนเนี่ยเขาส่งเกือบหมดละเกือบหมดละถ้ายังไม่หมดน่าจะประมาณเหลือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้พอทางคณะกรรมการและ ฝ่ายเก็บเงินเนี่ยไม่ยอมไม่ยอมนำมาส่งแล้วปล่อยให้คดีหมดอายุความแน่นอนที่สุดแหละครับทางพอชก็ต้องฟ้องตามตามเหตุที่มันมีทางศาลก็มีคำพิพากษาให้ต้องจ่ายนะที่ค้างพอช นั่นเนี่ย ก็เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนฉะนั้นเมื่อประชาชนเดือดร้อนมันโหวตเนี่ยมันเข้าสู่การบังคับคดีละบังคับคดีจะยึดบ้านประชาชนก็ตระหนกกันว่าเฮ้ยนอนอยู่จะมีใครมายึดบ้านหรือไม่วันนี้จึงต้องร้องนะมาร้องที่พอชขอความอนุเคราะห์ให้พอชทำหนังสือเพื่อชะลอชะลอปัญหานี้ให้กับพี่น้องประชาชน นะครับซึ่งทางท่านรองและทางพชก็ให้ความร่วมมือเห็นใจพี่น้องประชาชนฉะนั้นเนี่ยก็วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านรองนะฮะและทางพช ที่หาทางออกและร่วมกันแก้ไขให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ของการยึดระยะเวลาในการชำระหนี้ของชาวบ้านยังไงบ้างครับ
คือ
อ่ะให้การช่วยเหลือนะคะ
ใน ในในเบื้องต้นนะคะ ในเบื้องต้นนี้เราก็จะทำหนังสือถึงทางอัยการเพื่อจะขอขยายระยะเวลาให้พี่น้องนะคะแต่เรื่องสำคัญเนี่ยก็น่าจะเป็นในเชิงนโยบายที่เราอาจจะต้องลงไป ในชุมชนเพื่อที่จะดูความเป็นอยู่คุณภาพชีวิตพี่น้องว่าหลังจากได้ที่อยู่อาศัยแล้วนอกจากปัญหาหนี้สินมีปัญหาเรื่องอื่นไหมเผื่อจะต้องให้พี่น้องมีความเข้มแข็งแล้วฟื้นกลับมาแก้ไขปัญหาแล้วพัฒนาคุณภาพชีวิตของพี่น้องให้ดีขึ้นอันนี้ก็อาจจะเป็นบทบาทพชที่เราอาจจะต้องไปทำงานกับพี่น้องมากขึ้นค่ะ
ระยะเวลาในในการในการยืดเวลาออกไปให้ให้กับชาวบ้านเนี่ยครับอาจจะมีกำหนดระยะเวลา นานเท่าไหร่ครับ
ค่ะนี้ขอให้น้องนิติกรช่วยตอบคำถามประเด็นนี้นะคะ
ก็อาจจะประมาณเท่าที่นานเท่าที่กฎหมายให้ได้นานที่สุดตอนนี้ยังต้องตรวจสอบก่อนนะคะยังยังไม่สามารถยืนยันได้แต่ว่าก็คงถ้าถ้าสุดสุดก็คือให้นานเท่าที่สุดอะค่ะ แต่ภายอยู่ภายใต้ระยะเวลาของกฎหมายนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ โอเคครับขอบคุณครับ